สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอไรนะครับอยู่กับผมนะครับพุทธนะครับ วันนี้ผมมา camping กันที่ ไร่นิยานะครับตอนนี้ กำลังหาที่ลงอยู่
ลงตรงไหนดี
ตัวเราตรงไหน
เอาโซนนี้ไหมหรือว่าไง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพระอาทิตย์มันลงทางไหนน่าจะลงทางนู้น
โอเคทุกคนหาดูลานก่อนนะครับ เนี่ยด้านข้างนี้ กางได้หมดเลยริมน้ำ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูก่อน ขับรถเลาะมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหาที่ลงอ่ะ เนี่ยดูดูน้ำใสมากเลยนะทุกคนดูดิ น้ำไม่ลึกครับนอนเล่นได้เลย เนี่ยตรงนี้โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หาลานก่อนโอเคทุกคนนู่นยาวไปเลยนู่นเลยครับ นู่นนู่นนู่น เลือกได้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมเอาบริเวณนี้แหละแต่อาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ ขึ้นทางนี้นะครับ ก็มีภูเขา กั้นไว้หน่อย ช่วงเช้าก็ยังดี โอเค เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะครับ
ดีนะไม่ลมลมเย็น
อืมอากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้จัดเต็นท์ใกล้เสร็จแล้วแหละ รอแดดลำไรนิดนึงครับ
เหมือนฝนจะมานะ
ว้าว โอเคทุกคน ตอนนี้เต็นท์ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยครับ น้ำตรงเนี้ย เล่นได้หมดเลย น้ำใสมากครับ เนี่ยดูเลย ยาวถึงนู่นเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปดู นี่ครับตรงเนี้ย อันนี้ได้หมดเลย กางได้หมด ไอ้ตรงไอ้ลาน ป่าไผ่นี่ก็กางได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดบริการลูกค้านะ มีร้านค้า ซื้ออะไรกินได้ นี่ร่มๆอย่างนี้เลย ทุกคนดูดิ อ๋อแต่จะได้นะ มันเป็นดินนะครับ เวลาฝนตกมาแล้วมัน เต็นท์เรามันจะเปื้อนไง อ่ะนี่ทุกคน ลมไหม ผมว่าร่มรื่นนะตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเขาว่าริมแม่น้ำตรงเนี้ยก็กางได้หมดครับ แต่ ส่วนมากจะไม่ทัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ เดี๋ยวดูรีวิวห้องน้ำตอนแรกว่าผมจะไปกางตรงนู้นนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่า จะมีชาวบ้านเขามาล้างผักนะครับ ก็เลย ไม่กล้าครับเดี๋ยว อ่ะโอเค เดี๋ยวดู ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำหญิงนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเนาะขออนุญาตรีวิวนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีห้องน้ำ นี่นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันสามห้องเลย ส่วนนี้ห้องน้ำชายนะครับ เหมือนกันครับ ดูน้ำ โอเคแรงเลยครับ <laughs> เลยครับแรงเลย โอเคใช่ได้ใช่ได้โอเค แต่ไม่มีเครื่องน้ำอุ่นนะ ในซิงค์ล้างจานนะ โถฉี่ผู้ชายนะครับ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป ดูห้องน้ำฝั่งไอ้ ตึกบริการลูกค้านะครับเนี่ยผมว่าร่มดีนะ เป็นป่าไผ่เนี่ยผมก็ชอบนะครับแต่ว่าเสียดายมันเป็นดินไง ถ้ามาช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ย ผมว่า work เลยแต่เรามาช่วงแบบหน้าร้อนมันหน้าฝนเนี่ยช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ เลยไม่กล้ากาง โอเคทุกคนอันนี้ก็ มาอยู่ตรงนี้ละห้องน้ำฝั่งตึกอ่าจุดบริการลูกค้านะครับ นี่เขามีให้เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะอันนี้ห้องน้ำหญิงนะ ผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ ไปฝั่งชายดีกว่า สวนเขาก็สวยนะครับ สวนต้นขนุนนะครับเนี่ย โอ้โหลูก เยอะมากเลย มีเครื่อง ซักผ้าด้วยนะครับ โอเคห้องน้ำชายก็ประมาณนี้ผมว่าไม่ต่างกันครับ ห้องน้ำหญิงก็ไม่ต่างกันนะ อืมแรงนะครับ โอเค อือหือดูดิครับนั่นก็สวน สวนผักนะ ของที่นี่เขา โอเคตรงนี้ก็มีร้านค้าครับ มีแต่ หิวก็แวะมาครับ <laughs> โอเคก็กว้างนะ อ๋อฝั่งนู้นมีห้องน้ำอีก เดี๋ยวเดินไปดู นะครับยาวมาถึงนู่นเลยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ไหวเดินนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดู เนี่ยครับนู่นเลย ว่าฝั่งนี้ work นะ แต่คนมากางกันเยอะครับตรงเนี้ย โอเคดูห้องน้ำครับห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงนะครับ ครับน่าจะเหมือนเหมือนกัน มันเหมือนกันครับ นี่ทุกคน กว้างไหมนู่นยาวถึงนู่นเลย โอ้ ถึงนู่นเลยครับ โอ้ยไม่ไหวเดินครับผม <laughs> โอเค เอาละเดี๋ยว หาเล่นน้ำกันดีกว่าครับ อากาศแบบนี้นี่มันต้องลงน้ำแล้วครับ ไป โอเคทุกคน เรามาเล่นน้ำกันดีกว่า โอ้โห น้ำเย็นนะครับเย็นสบายเลย โอ้ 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 เนี่ยครับน้ำเย็นๆแบบนี้ ต้องกินของเย็นๆครับ โอ้ น้ำเย็นมากทุกคน นั่งสบายเลยชิวๆเลยเนี่ยน้ำไม่ลึกมาก น้ำไหลตลอด เนี่ยทุกคนโอ้โห ไปดูน้ำใสไหม น้ำเย็นมากผู้ชม <laughs> ทำไรครับ
หมกปลา ด้วยเกลือ <laughs>
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
ปลาโรยเกลือครับ
ปลาโรยเกลือ
อืมเต็ม มาทุกคนปลาเผานะครับ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม นี่ครับตามด้วยผัก ซี่โครงย่าง อืม อร่อยมาก กินนะซีฟู้ด ผมไม่ผักครับ อ๋อ น้ำลำไยนะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยผู้ชม เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินเดินทางกลับละ นี่ครับที่เต็นท์ ที่เรากางเมื่อกี้ สะอาดเรียบร้อยโอเคผ่าน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันนะครับอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวรอรับชมเลยโอเคสวัสดีครับ